กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นไทย เหนือ อีสาน ผมพาพี่น้องมามื้อนี้กินอาหารตามฤดูกาลครับ อันนี้ผมจัดว่าเป็นอาหารตามฤดูกาลครับ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบ เพิ่นว่า ไปได้มา เพิ่นมาฝากครับ มีคนมาฝาก เห็ดปวกเพิ่นเก็บมาใหม่ๆ เด้ เพิ่นเก็บได้หลาย เพิ่นเลยมาฝาก เอา แกงครับ ผมบ่ได้แกงอิหยังหลายครับ แกงเห็ดปวกล้วนๆ เลย แกงเห็ดปวกใส่ผักอีตู่ ใส่พริก ใส่ต้นหัวหอม กระเทียมนะ ผมบ่ได้ใส่ผักหยังเลย ผมว่ากินแบบให้มันได้รสชาติของเห็ดปวก ความหวานของหยังเห็ดปวกเลย ผมบ่เอาหยังมาตัดเลยครับ เว้าหลายอย่าห่าง บ่เว้าหลายบูดพี่น้องเอ้ย ดอกมันจากบานนี่แหละ บ้า น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วนะ เห็ดปวกสดๆ ตัวเนี้ย ห้ามจะขี้เอกหน่อยเด้อพี่น้อง แต่น้ำมันเจาะ ถ้าเห็ดปวกเฮาเก็บใหม่ๆ มันสิหอมนะครับ มันสิมีความหอมกว่าหยัง แต่เป็นเห็ดปวกที่หาเฮาเก็บมาแล้ว เหมือนทางบ้านส่งมาอย่างแบบความหอมมันสิหาย เพราะว่าเพิ่นเอาไปฟรีซไว้หยังไว้นะ แต่มันก็แซ่บอยู่ แต่มันสู้แบบเฮาเก็บมาสดๆ ใหม่ๆ บ่ได้ สุดยอดว่ะ ผมบ่ได้ใส่ผักหยังเลย ผมอัดเห็ดปวกด้วยนะ โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาบ่ได้กินเหิง โอ้ย ได้ เนาะ โอ้ย ผักพี่น้องเอ้ย กับข้าวบ้านเฮา แกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวก ปูลูกฮวก แกงหน่อไม้หน่อไร่ โอ้ย หมดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาครับ บ่แพ้ของภาคใดละ แซ่บไผแซ่บมัน เอ้า สมมาพาควรพี่น้อง แค่พี่น้องเข้ามารับเบิ่งรับชมนี่ครับ ผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิป หาคลิปมาสู่พ่อแม่พี่น้องแซ่บๆ ร่วมกัน กินข้าวแซ่บๆ ทุกคนครับ ขอบคุณครับ